เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ตุ๊กจะพาไปดูร้านขายข้าวหน้าปลาซาบะและอีกหลายเมนูเลยค่ะ ร้านนี้ขายอยู่ที่ตลาดนัดกรีนเวลค่ะ แถวการเคหะพระราม2ค่ะ เป็นตลาดช่วงเย็นนะคะ เริ่มขายประมาณบ่าย2โมงถึงประมาณ3ทุ่มค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ซาบะกอง
สบาทเลยนะครับ
เอาได้ด้วยเหรอ เท่าไหร่พี่50นะ
45 บาท
5 บาท
ข้าวแกงกะหรี่จะเป็นแบบไหนอะคะ
มีไก่ทอดนะครับ
อ๋อ
แล้วก็จะเป็นของมากครับก็จะเป็นน้ำแกงกะหรี่แยกไว้นะครับ
อ๋อ เอาหน้าปลาซาบะกล่องหนึ่งอะค่ะ จะเป็นแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
กล่องเท่าไหร่นะคะ
45 บาท
ปลาซาบะย่างร้อนๆบนเตาน่ากินเลยค่ะ
ที่ประมาณทุ่ม2 ทุ่ม
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่รับเลยครับ
ข้าวหน้าปลาซาบะตุ๊กกินแล้วอร่อยเลยค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ